สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการเก่งหวยรวยเละค่ะ
เก่งหวยรวยเละ
วันนี้อยู่กับเราสองคนนะคะ อายปริญญาค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อาจารย์ทิพย์วารี ประจำการอยู่หน้าจอแบบนี้เจอกันแสดงว่าเราต้องมีเรื่องราวที่น่าสนใจ มาบอกคุณผู้ชมให้ได้รับทราบกัน คือในช่วงนี้เนี่ยเราเชื่อแหละว่าคุณผู้ชมน่าจะรู้เรื่องของศาสตร์ต่างๆ
ค่ะ
ความเชื่อต่างๆ ในประเทศไทยของเราในโลกของเรา มันมีเยอะแยะมากมาย แล้วก็ในเดือนมกราคมนี้จวบจนไปกุมภาพันธ์มีนาคมอาจจะมีเหตุการณ์อีกหลายๆเหตุการณ์เกิดขึ้น
ค่ะ
ซึ่งอย่างเดือนนี้อาจารย์คะ มันก็มีเหตุการณ์เรื่องของฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า
ค่ะเขาอ่าจริงๆแล้วอ่ะในด้านของวิทยาศาสตร์อ่ะเขาก็พูดกันไปแหละว่าเกิดจากนู่นนั่นนี่อากาศแห้งบ้างแล้วก็แบบมันก็เป็นช่วงแบบฝุ่นคลุ้งอ่ะฝุ่นเยอะประกอบกับ
อืม ค่ะ เออ อืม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 
เรื่องปริมาณรถยนต์ที่เพิ่มขึ้นเรื่องโรงงานก่อสร้างอะไรต่ออะไรอันนั้นก็ทางวิทยาศาสตร์แต่ประจวบเหมาะกับว่าอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ อา
เรามาดูในทางโหราศาสตร์ซึ่งเป็นความเชื่อเฉพาะกลุ่มอะเนาะเขาก็บอกว่าในทางโหราศาสตร์เนี่ยดาวราหู
ค่ะ
มันกำลังจะย้ายในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ก็ใกล้ละ
เออ
ใช่ไหมคะทีนี้ราหูเนี่ยเป็นดาวดวงใหญ่ราหูนี่คืออะไรยักษ์
ค่ะ ใช่
นึกออกใช่ไหมคะเป็นยักษ์ตัวใหญ่ๆ
เออ ๆ ๆ
ทีนี้เนี่ยราหูเนี่ยเป็นดาวดวงใหญ่ที่พอเวลาจะเคลื่อนที่ทีเนี่ย
อืม
มันก็จะส่งผลกระทบกินระยะเวลาเนี่ยนานอยู่พอสมควรเหมือนกันบางทีเป็นเดือนนะคะก่อนหน้าเดือนนึงหลังอีกเดือนนึงเนี่ยก็จะมีผลกระทบการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นราหูหมายถึงอะไรความขุ่นมัวราหูแปลว่าเงาด้วย
อืม ค่ะ อืม
นะคะมีนิสัยทำให้มีนิสัยนักเลงใจถึงกล้าได้กล้าเสียนะทีนี้ไอ้ความขุ่นมัวเนี่ยมันก็คือฝุ่น
อ
อ่าเป็นเงาเป็นฝุ่นมองอะไรก็ขมุกขมัวไม่ได้โปร่งใสไม่ได้แจ่มใส
ืม งั้น งั้นหมายความว่า อะ เรายกเรื่องของวิทยาศาสตร์ไว้ก่อน แต่ในเรื่องของความเชื่อ
อืม
หรือว่าในศาสตร์เฉพาะกลุ่มเนี่ย
ค่ะ
อาจารย์กำลังจะบอกใช่ไหมคะว่าในเรื่องของการที่มีฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เข้ามาเนี่ย ในทางความเชื่ออาจจะเกี่ยวกับการเคลื่อนย้ายของดาวราหู
ค่ะคือส่วนมากแล้วเขาเรื่องของโหราศาสตร์เป็นเรื่องสถิติ
โอ้ เออ
เขาก็เก็บสถิติกันว่าเฮ้ยมันบังเอิญอ่ะมันเป็นเรื่องบังเอิญว่าเมื่อดาวราหูย้ายแล้วก็ส่งผลกระทบในด้านที่ราหูส่งผลพอดีเลยราหูเป็นธาตุลมค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ลมก็คืออากาศ
ถูก
อากาศที่ขุ่นมัวอย่างนี้เป็นต้น
นี่ไง
บางคนก็เกิดแบบหายใจเข้าไปแล้วก็เกิดภูมิแพ้อะไรต่างๆลมพิษอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ ดาวราหู ราหูคือลม ลมย้ายปุ๊บฝุ่นมา
แล้วไม่เท่านั้นราหูคือลมย้ายไปอยู่ไหนย้ายไปอยู่ราศีเมถุนหรือมิถุนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ราศีเนี้ยก็เป็นราศีธาตุลม
อ้าว แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับราศีนี้ไหมคะ?
ลมเสียอากาศเป็นพิษมลพิษแบบนี้เป็นต้น
อืม
นี่ก็ก็ตรงกับตรงนี้แต่ทีนี้ เราเรื่องราหูเนี่ยอันนี้คือข้อเสียของราหู
ค่ะ
รายการของเราวันนี้มันเป็นเรื่องของการเก็งเลขนะราหูเนี่ยให้คุณเรามาดูด้านดีๆของราหูราหูทำให้ใจถึงกล้าได้กล้าเสียนะและยังนำโชคลาภฟลุกๆมาอีกด้วยนะ
อืม อืม ค่ะ นี่แหละ คือเรื่องเสียๆเราไม่มอง เรามองเรื่องโชคดีแล้วกัน
ใช่
ว่าดาวราหูเนี่ยจะให้อะไรกับเราบ้าง
ใช่แล้ว
เมื่อสักครู่เนี่ยนะคะ
อืม
คุณผู้ชมอาจารย์บอกแล้ว ว่าราหูเป็นเรื่องของการพนันของการเสี่ยงโชค เป็นเรื่องของการเก็ง
ใช่ค่ะ
นั่นหมายความว่าถ้าราหูย้ายแบบนี้เนี่ย
อืม
มีโอกาสจะถูกหวยไหมคะ
อ่ะ หลายดวงชะตามีโอกาสจะถูกหวยแต่ใครยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาฟังกัน
<laughs> นี่ ค่ะ
เราเข้าเรื่องกันเลยว่า
อ่ะ
การเก็งเลขของเรานะคะเริ่มต้นกันด้วยเราก็ไม่นำข่าวสารทั้งหมดเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของเลขเด็ด
ค่ะ อืมอืมอืม ค่ะ
มาให้ท่านผู้ชมทีนี้ค่ะเขามีดาราขบวนดาราทั้งหลายที่ถูกหวยบ่อยให้โชคให้ลาภนะคะหนึ่งในนั้นเนี่ยแฟนคลับคุณปอทฤษฎีเคยบอกว่าได้เลขได้เลขเด็ดเนี่ยจากคุณปอมาแล้ว
อืม เยอะ อืม ค่ะ
นะเราก็เชื่อกันว่าคุณปอเนี่ยเขาเขาเป็นคนดีเขาทำความดีเยอะคนทำความดีได้เป็นเทวดา
นี่ไง
นะเราเชื่ออย่างนี้เราเชื่ออย่างนี้นะคะแล้วก็ในครั้งนี้ค่ะก็จะทำบุญครบรอบสามปีของการเสียชีวิตของพระเอกดังนะคะคุณปอทฤษฎีนะคะในวันที่สิบแปดมกราคมนะวัดธรรมธีรารามหรือวัดป่าหลังลงเลื่อย
ค่ะ อืม
อ้าวก็เก่งกันสิบางคนบอกว่าตอนตอนนั้นคุณปออายุเท่าไหร่บวกไปอีกสาม
อืม
นะหรือว่าจะเอา เอาเลขสามนำแล้วไปหาอะไรอีกสักตัวมาเติม
แล้วแต่ความสบายใจในการที่จะผสมผสานเลขของเรา
ใช่ ใช่เราเราไม่อยากจะบอกตรงๆอันนี้มันก็เกี่ยวกับเรื่องดวงด้วยเนอะต้องเก่งกันต้องเก่งกันนะคะ
<laughs> ค่ะ ใช่ อันนี้ก็เป็นเรื่องของคุณปอทฤษฎีเป็นความเชื่อนะคะคุณผู้ชม
อืม
นอกเหนือจากนั้น ถ้าในวงการบันเทิงเนี่ย เปิด Instagram ดูเนี่ยนะคะ อาจารย์ทิพวารี เราจะเห็นว่ามีดาราอีกหลายคน
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นคุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยเอ่ย คุณดีเจต้นหอมเอ่ย
อืม
คุณสุนารีราชสีมา เยอะแยะมากมาย
มาก
เดี๋ยวงวดนี้เนี่ย มีดาราคนไหนออกมาโพสต์ Instagram ใบ้เลขอะไรให้แฟนคลับบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
อืม
คนแรกเนี่ยเป็นดีเจชื่อดังค่ะ แน่นอนว่าคุณผู้ชมหลายท่านน่าจะคุ้นเคย แล้วก็รู้จักก็คือคุณต้นหอมศกุนตลาเทียนไพโรจน์เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เคยออกมาใบ้หวยเกี่ยวกับน้องปกป้อง ซึ่งเป็นลูกชายบุญธรรมของตัวเอง และปรากฏว่าการใบ้หวยครั้งแรกครั้งนั้นของคุณต้นหอมเนี่ยทำให้มีแฟนคลับที่ไปติดตามไปซื้อตาม เอ้ย
ค่ะ
ถูก
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยคนก็อ่ะแลนด์มาร์คในการที่จะมาละวันที่ สามสิบ ก็ดีวันที่ สิบสี่ สิบห้า ก็ดี จะต้องไปเฝ้า Instagram ของดีเจต้นหอมด้วย
อืม
โดยล่าสุดเนี่ยนะคะ เจ้าตัวก็ออกมาใบ้หวยอีกแล้วคุณผู้ชม คราวนี้เนี่ยลั่นเลยนะ หวยงวดนี้ที่โพสต์ออกมาอาจารย์ทิพวารีปลดหนี้ได้เลย
โอ้โห
เจ้าตัวติดแฮชแท็กเลยนะคะ บอกว่าปลดหนี้ได้เลยค่ะ ซึ่งแต่เขาก็บอกนะ เขาก็โพสต์รูปภาพ
ค่ะ
มาให้แฟนคลับได้ดูกันคนในโซเชียลได้ดูกัน
ว่า ค่ะ
แล้วก็บอกว่าเฮ้ย รู้แล้วเนี่ยอย่าพูดตัวเลขไป คือแค่ดู
อืม เป็นเคล็ดเป็นเคล็ด
ค่ะเป็นเคล็ดคือหลายคนเนี่ยอ่ะในความเชื่อเขาก็จะบอกว่าการที่เราได้เลขดีมานั้น เราไปพูดนั้นมันจะทำให้เลขเคลื่อน
ค่ะ ค่ะ
ถ้าได้เลขมาแล้วเราก็ซิบบอกทันทีเราดีใจมากเราตีเลขได้เคลื่อนทันที
อื
คุณต้นหอมเขาก็อาจจะถือเคล็ดนี้เหมือนกันเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นภาพที่เอาขึ้นให้ดูเนี่ยก็แค่ดู
ม ใช่ แล้วถ้าคุณผู้ชมอยากจะแบ่งปันไป
<laughs> ค่ะ
ขอให้ส่งเป็นแบบ forward ไป
อ่า
นะอย่าอย่าเขาเรียกว่าอะไรอย่าบอกอย่าพูดออกมา
เออ คือปกติแล้วเนี่ยพอเรารู้ปุ๊บเราจะเราจะดีใจไงเราจะพิมพ์ทันทีเลขนี้ อาจารย์ทิพวรีเลขนี้คุณอายปริญญาเลขนี้
อืม ใช่
เปลี่ยนจากการโพสต์เลขเป็น forward แชร์กันไปแล้วกัน เป็นการบอกต่อตัวเลขที่จะไปซื้อกันตามความสบายใจของคุณเนี่ยนะคะ
อมเครนี่คืออะไรคะน้องอาย
เอ่อ อะไรนะคะ
อมเครนะคะ
อ๋ออมเครนี่แปลว่าโอเคค่ะเป็นเป็นภาษาเป็นภาษาปกติอมเครเนี่ยน่าจะเป็นสแลงนิดนึงนะคะไม่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนั้นนะโปรดิวเซอร์เรานั่งยิ้มเลยเนี่ย
<laughs> โอเคนะคะ ค่ะ โอเค ค่ะ
ส่วนอีกคนอันนี้มาถึงเรื่องของนักร้องลูกทุ่งชื่อดังกันบ้างคนนี้เนี่ยแฟนคลับติดตามมาหลายงวดแล้วก็ให้หวยถูกหลายงวดเหมือนกัน
ค่ะ อืม
เจ้าตัวเองเนี่ยนะเวลาถึงช่วงที่หวยออกเนี่ย
ค่ะ
ข่าวจะมาแล้ว ติดตามได้แล้วนอกจากคุณสุนารีราชสีมาคุณต้นหอม ชื่อนี้ต้องมีคุณมนต์สิทธิ์คำสร้อย
อืม อ๋อเขาให้หวยแม่นเหรอ
ให้หวยแม่นหรือเปล่าไม่รู้แต่เจ้าตัวถูกทุกงวดอาจารย์ทิพวรี คือในหน้าหนังสือพิมพ์หรือว่าหน้าโซเชียลเนี่ยนะ ทุกวันที่หวยออกเนี่ย วันต่อมาจะมีรูปของ
เขาจะโชว์แล้วว่าเอ้ยถูกอีกแล้ว
อ่า จะถูกจะมีรูปของคุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยเนี่ยอยู่หน้าปก แล้วก็ถือใบลอตเตอรี่เนี่ยเรียงมาเป็นตับๆๆๆเลย
อืม
แล้วก็พาดหัวว่าถูกอีกแล้ว
อืม
รอบนี้คนก็จับตามองเหมือนกันว่าคุณมนต์สิทธิ์เนี่ยจะให้หวยอีกไหมนะคะ
อื ม
ซึ่งก็มีการโชว์เลขเด็ดที่ตัวเองเนี่ยสนใจซื้อผ่าน Facebook ก็คือเอามาโชว์เหมือนเดิม ว่าเนี่ยลอตเตอรี่นะคือที่ผมซื้อ คุณเห็นไหมล่ะ ผมไม่บอกนะ ดูตัวเลขทำนองทำนองเดียวอ๋อทำนองเดียวกับคุณต้นหอมเหมือนกันนะคะ
เอาอีกแล้วไม่บอกอีกแล้ว อ่า
ซึ่งก็มีการฝากข้อความถึงบรรดาแฟนคลับด้วย บอกว่าหมอกควันฝุ่นละอองเนี่ยมาแล้วใส่หน้ากากกันด้วยอย่าถอดหน้ากากกันนะคะ แล้วก็มีการโพสต์ตัวเลข
อ
เอออะไรอย่างนี้ให้เห็นกัน
ื ม
แต่ว่าแฟนคลับก็ไม่ต้องไปพิมพ์ตอบนะ
อ่ะ
เดี๋ยวเลขมันจะเคลื่อนนะคะถูกถูก
อ่า เหมือนเดิมเหมือนเดิมไปดูกันเอาเอง
ซึ่งซึ่งกิมมิคของคุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยที่ดิฉันเนี่ยนะคะ อาจารย์ทิวรีชอบ ก็คือว่าหลังจากที่มีการโพสต์ข้อความเหล่านี้ลงไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการใบ้หวยภาพลอตเตอรี่เขาจะปิดท้ายด้วยคำนี้ตลอด
ค่ะ ค่ะ อืม
เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของเขา
ว่า
เขาจะบอกว่าเหมือนเดิม โปรดใช้วิจารณญาณ การพนันไม่เคยทำให้ใครร่ำรวยได้
อืม
นอกจากคนเฮงเท่านั้น จุดจุดจุดเจริญธรรม
อ๋อ
แล้วก็วงเล็บไปนิดนึงว่าให้เลขฟรีไม่คิดเงิน
นะ
อันนี้
แต่ไม่ให้บอกไม่ให้พูดเหมือนคนต้นหอมเลย
อ่าแต่แต่ไม่ให้บอก ถูกต้อง
อืม
คือในความเชื่อของคนไงคะเชื่อว่าการที่คุณไปบอกเลขมันเคลื่อน
อืมเดี๋ยวมันเคลื่อนนะ
ใช่แล้วโห ไม่ไม่ใช่ว่าทุกครั้งจะฝันได้ตลอดหรือไม่ไม่ทุกครั้งเราจะได้เลขดีๆแบบนี้มาไปบอกปุ๊บมันเคลื่อนปุ๊บต้องรองวดหน้าเลยนะ
เขาเรียกว่า อย่างเนี้ยใครมีดวง
ค่ะ
ใครมีดวงทางเรื่องหวยเราต้องเกาะเอาไว้เกาะเอาไว้เขาเรียกว่าได้กุศลผลบุญตามเขาไปด้วย
เออ ค่ะ ใช่ คือช่วงหวยออกเนี่ยนะอาจารย์ทิวรีเชื่อไหมคะว่าหนูเองเนี่ยดิฉันเองก็จะไปติดตาม Instagram ดาราที่จะชอบถ่ายเลขลอตเตอรี่บางทีเราไม่ฝันเลยอะต่อให้นอนแค่ไหนเราภาวนาก่อนนอนนะว่าคืนนี้ขอให้ฝันฝันฝันมันไม่ฝันเพราะฉะนั้นเราไม่ได้งมงายนะแต่มันเป็นความสบายใจคือกำลังทรัพย์เราถึง
อืม ค่ะ เราไม่ได้งมงายแต่เรามีความหวัง
ถูกเรามีความหวังว่ามันสักครั้งแหละเราต้องได้เป็นเศรษฐี
อืม อ่ะ น่ะ
ตื่นมาก็จะไปดูใน Instagram ดาราแบบที่อาจารย์ทิวรีกับอายเนี่ยมาเล่าให้ฟังเนี่ยแหละค่ะแล้วก็นอกเหนือจากเรื่องของดาราเนี่ยแน่นอนว่าเรื่องของหวยมาพร้อมกับเรื่องแปลก
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ออกลูกเป็นอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นอาจารย์เคยไหมคะอยู่ที่บ้านแล้วเห็นอะไรก็แล้วแต่ที่เอ๊ะมันทูบงอเป็นเลขนู้นเลขนี้
อืม ค่ะ
แล้วเราก็คิดขึ้นมาในใจว่ามันน่าจะซื้อเลขนี้ไหมเคยมีประสบการณ์แบบนี้ไหม
มี ดิฉันทำน้ำมนต์เองเลย
อุ้ยอย่างไรอธิบายค่ะน่าสนใจ
ลูกสาวดิฉันชื่อน้ำมนต์ <laughs> เอาทำเองก็มีทำเองก็มีก็หยดเปาะแปะเปาะแปะไปนะคะ
ค่ะ อืม ขึ้นมาเป็นตัวเลขอะไรเราก็ตีไปแบบนั้น
ถูกกินไปเรียบ <laughs> เอามา
หัวใจ อ่ะ
ต่อกัน
ค่ะ
ลายอันสุดท้ายอะไรคะ
อันนี้เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดกระบี่นะคะมีเรื่องประหลาดมีเรื่องแปลกเกิดขึ้นเขาบอกว่าไปเจอจิ้งจก จิ้งจกเนี่ยมาทุกครั้งนะเวลามีเรื่องของหวย
ก็ไม่แปลกนี่จิ้งจก
เออแต่มันแปลก
ก็เจอจิ้งจกอ่ะ
มันแปลกปกติเนี่ยอาจารย์อาจารย์ทิวรีคะจิ้งจกจะเป็นสีครีมเป็นสีอ่อนๆปรากฏว่าที่จังหวัดกระบี่เนี่ยทีมงานเอาภาพขึ้นมาได้นะนี่
อืมอืม
จิ้งจกเป็นสีแดง
อ๋อ
และเป็นสีแดงทั้งตัวมีแค่ปากเขานิดนึงเนี่ยแหละที่มันเป็นสีปกติของผิวเขาเอง
ดิดิฉันก็มโนต่อนะดูลูกตามันเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะเหมือนสีสีมันเหมือนทองอ่ะ
เออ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 
เหมือนแบบลูกตามันเหมือนสีทองทองด้วยอ่ะ
ใช่ไหมแสดงว่าการตีเลขในครั้งนี้เนี่ยน่าจะเก่งไปที่ลูกตาเขาไหมมันเป็นทองหมายความว่าเขาอาจจะบอกก็ได้นะว่าดูที่ตาผมนี่คุณได้เงินทองแน่นอน
เหรอ เออ <laughs> แล้วสีแดงอ่ะจิ้งจกสีแดงตียังไงอ่ะ
อ่ะ เออนี่เขาบอกว่าคือมันมีความแตกต่างตรงทั่วไปเนี่ยนะคะคือสีแดงเนี่ยแหละยกเว้นตรงหัวอย่างที่บอกกันทีนี้ตรงสีแดงเนี่ยขึ้นอยู่กับวิจารณญาณแล้วกันถ้าเป็นอาจารย์อาจารย์เขียนเลขให้ดิฉันดูได้ไหมคะว่าสีแดงอาจารย์ตีเป็นเลขอะไร
สีแดงง่ายๆเลยค่ะสีแดงเป็นสีของวันอะไรวันนั้นเป็นวันที่เท่าไหร่ของสัปดาห์แค่นั้นเองจริงๆปกติเวลาตีเลขอย่างนี้จิ้งจกจิ้งจกชาวบ้านเขาตีอะไรจออะจอเลขอะไรก็เท่านั้นนี่แต่อีกทริคหนึ่งก็คือว่า
เออ โอ้ย เออ หุย ค่ะ
ถ้าเกิดว่ามีสัตว์ที่มันลักษณะพิเศษอะ
อืม
ไปขึ้นบ้านของใครเลขที่บ้านนั้นเลย
เอาง่ายๆก่อนเลยทริคแรกถูกไหมคะจิ้งจกสีแดงไปโผล่ที่บ้านนี้ปรากฏว่าดูบ้านเลขที่ตัวเองงั้นเจ้าของเจ้าของเรื่องเนี่ยคุณ
ค่ะ อืม
กฤษกมลกังแฮถ้าเกิดว่าดูรายการของเราใน YouTube อยู่
ค่ะ
ส่งมาบอกหน่อยแต่ว่าพิมพ์มาเป็น
ว่าบ้านเลขที่คุณอะไรเหรอหรือยังไง
เออคือคุณคุณไม่ต้องส่งบอกก็ได้คุณถ่ายรูปมาแล้วคุณก็ไปหาช่องทางโพสต์แล้วก็เอาลิงก์มาแปะให้เราเข้าไปดูรูปไงเพราะว่าเราไม่สามารถโพสต์ตัวเลขได้
อืม อืมอืม เราก็อยากรู้นะว่าจริงๆแล้วเขาเขาจะมีทริคยังไงเขาอาจจะทริคแตกต่างจากเราก็ได้อย่างเช่นเอ่อม้วนตัวเลข
ค่ะ เออนี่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 
ศูนย์ถึงเก้าใส่ลงไปในในขวดแล้วให้จิ้งจกมัน
ค่ะ เออ ใช่หรือ
อะไรสักอย่าง
หรือภาพนี้นะคะอาจารย์ทิวารีคือดูจากนิ้วนับนิ้วที่เกาะอยู่ตรงแก้วเนี่ยมีกี่นิ้วที่แปะลงไปเนี่ยนับดูว่ามันมีกี่นิ้วแล้วก็ตีเลขนั้นได้ไหมหางนี่เกี่ยวไหมขดกันเป็นเลขคล้ายๆเลขอะไรหรือเปล่า
ค่ะ อ่า อืมอืมอืม
เนี่ยค่ะ
โหนี่ดูละเอียดนะคะ
ดูละเอียดคือ <laughs> แหม
ดูละเอียด
หนึ่งงวดมีครั้งเดียวเราก็ต้องดูให้หมด
นะคะ
ค่ะอ่ะอันนี้ก็เป็นค่ะ
อ่าแต่ในนี้ตกตกลงว่าในข่าวไม่ได้บอกว่าเขาอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่มีไหม
อืม คือเขาบอกมาแต่ว่าเราพูดไม่ได้
เออ
เขาบอกเลขที่มาเลยเนี่ยแล้วก็เชื่อไหมคุณผู้ชมขนลุกตรงนี้อาจารย์ทิพวารีเลขบ้านเลขที่เขาเนี่ยนะพอก้มไปดูเนี่ยเอาจริงๆคือเมื่อกี้เนี่ยตั้งใจจะไม่ดูเลขที่บ้านเพราะอยากจะเห็นภาพก่อนว่าเราเนี่ยจะเก็งภาพกับไอ้เลขที่บ้านของเขาตรงไหมปรากฏว่ามันมีตัวเลขที่ตรงกัน
อืม อืม ค่ะ อ่า
แล้วตรงกันหมดด้วยคุณผู้ชม บอกได้แค่นี้แหมอยากจะเขียนบอกอาจารย์จังเลย
ไม่เราเราขึ้นอยู่แล้วเราขึ้นให้อ่าเราขึ้นให้เดี๋ยวเราขึ้นให้เดี๋ยวจะหาว่าใจร้ายใจดำนะลุ้นกันใหญ่เลย
เออเราขึ้นอยู่แล้ว ค่ะ
อ่าขึ้นให้นะคะว่าเป็นเลขอะไร
ค่ะ อืมนั่นแหละค่ะบอกได้ไหมบอกไม่ได้แต่เดี๋ยวขึ้นให้ขึ้นให้ดูเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทีมกราฟิกทำไปนะคะอ่ะมีประมาณนี้ที่จังหวัดกระบี่เขาก็เจอแบบกัน
ขึ้นให้ค่ะขึ้นให้ไม่ต้องพูดค่ะ อ่ะจบแล้วรวมๆอันนี้นะคะทีนี้เราก็มาสรุปรวมเล่าข่าวหวยกัน
ค่ะ อืม
อื่นๆอีกเก็บเล็กผสมน้อยจริงๆเราก็เป็นงานงานใหญ่นะคะพิธีพระราชทานเพลิงศพของหลวงพ่อคูณจะจัดขึ้นเมื่อเอ่อขึ้นในวันที่
อืม ค่ะ
ยี่สิบแปด มกราคม
อืม
นะคะ ยี่สิบแปด มกราคมเนี่ยอ่ะก็ถือว่าเป็นเลขมงคลละประทานโทษค่ะ ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้านะ
ยี่สิบเก้า ค่ะ ยี่สิบเก้า มกราคมนะคะซึ่งขณะนี้เนี่ยอยู่ในระหว่างพิธีสวดพระอภิธรรมศพนะคะที่
ค่ะ
ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกนะคะที่นู่นเลยที่โคราช
อืม
ค่ะก็พอสวดเสร็จเนี่ยสวดสวดตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปแล้วนะคะสวดจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด แล้ววันที่ ยี่สิบเก้า ก็มีพิธีพระราชทานเพลิง
อ่าอันนี้ก็เป็นงานที่นำมาฝากกันแล้วก็ที่สำคัญคืออาจารย์ทิวารีก็ได้บอกกำหนดการเรียบร้อยเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านเนี่ยถ้าสะดวกไปก็ไปกันได้
ค่ะ อืม ค่ะ
หรือบางคนก็อาจจะจดเลขวันไว้แล้วนะ
ค่ะ
คือจดครั้งเดียวได้สองตัวเลยคือ จำว่างานมีวันไหนกับอีกอันหนึ่งคือจะตีเป็นเลขนี้ดีไหม
หรือไม่ก็เลขที่เกี่ยวข้องกับหลวงพ่อนะ
น่ามีอะไรบ้าง
เลขที่เกี่ยวข้องกับหลวงพ่อคูณเพราะว่าเราเชื่อกันว่า มีคนได้โชคได้ลาภน่ะ
ค่ะ
จากหลวงพ่อคูณน่ะเยอะมาก
อืม
นะคะ
จริงจริงจริงอ่ะลองดูแล้วกันแต่ทั้งหมดทั้งมวลค่ะ ก็เป็นเรื่องของความเชื่อคุณผู้ชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคล เพราะว่าคนที่ซื้อหวยหรือซื้ออะไรอย่างนี้ถ้าเกิดว่าคุณสบายใจไม่เดือดร้อนใครก็ไม่ผิด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นรายการเก็งหวยรวยเละวันนี้เนี่ยก็รวบรวมมาฝากกัน
อืม มีอีกนิดนึงน้องอายก่อนจะจากกันไปนะคะแม่จำเนียนเขาจัดลำดับมาให้เราไม่บอกหมดทุกอันดับหรอกเราอันนี้เราบอกแค่อันดับหนึ่ง
ได้ได้ค่ะอาจารย์ขา อืมโอ้โห
สอง สามนะ
ค่ะค่ะอ่ะ
อันดับหนึ่งเลยนะคะที่เขาเก่งเอาไว้นะคะในงวดนี้ก็คือคศเนี่ยค่ะคศเก่าใหม่เนี่ยก็คือเลขสิบเก้าเป็นอันดับหนึ่ง
สิบเก้าอ่ะ
นะอันดับสองคล้ายกันกับอันดับหนึ่งเลยคือเลขสิบหก
สิบหก
เออเขาบอกกันว่าเลขเก้ากับเลขหกเนี่ยคอหวยเขาบอกเลขเดียวกันถ้าซื้อตามเก้าเราต้องตามหกมันต้องกลับกันด้วยเออ
ฮะ หมายความว่าสิบเก้าเนี่ยเล่นไปยี่สิบแล้วสิบหกก็เอาสักยี่สิบคลาคลากัน
ใช่ ไหนจะล่างไหนจะบนอีกไหนจะหกหนึ่งเก้าหนึ่งอีก
เออ เออ
<laughs> สลับหน้าหลังอีก
มันเป็นเรื่องตลกหกเก้านะอันนี้
เขาบอกว่าอย่าโปรดอย่ารอบคอบในการเล่นหวย
ต้องพลิกแปลงบ้าง
แต่ถ้ารอบคอบมากเดี๋ยวมันจะ
มันจะพลาด
เยอะ ถูกมาหน่อยเดียวไม่คุ้มก็เสีย
มัน
นะไม่ต้องรอบคอบนัก
ค่ะ เออ
เออ
นี่
เอาอันดับสามอันดับสามก็คือเลขสิบเจ็ดค่ะ
ค่ะ สิบเจ็ดนะ
อันนี้สรุปมาจากแม่จำเนียนนะคะเขาว่าอย่างนี้อืม
ค่ะ ซึ่งหวยแม่จำเนียนเนี่ยปกติแล้วเวลาเราทำข่าวลงไปเนี่ยนะคุณผู้ชมทราบไหมว่าพอโผล่ไปเป็นชื่อแม่จำเนียนปุ๊บเนี่ยคนเข้าอ่านเยอะมาก เป็นหวยที่พอถึงเวลาหวยปุ๊บเนี่ยผู้สื่อข่าวแต่ละสำนักข่าวเนี่ยนะต้องรีบพิมพ์อาจารย์พาดหัวข่าวจัดรูปแล้วส่งเลย แป๊บเดียวผ่านไปไม่กี่นาทีข่าวนั้นอันดับหนึ่งแล้ว
ปึ๊บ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 เลยพุ่งมาก
โผล่ขึ้นมาโอ้โหต้องยอมแม่จำเนียนจริงๆนะคะ
อืม อ่ะอีกนิดนึงทิ้งท้ายเอาไว้เมื่อตอนต้นรายการเรากล่าวถึงราหูนะคะว่าราหูเนี่ยพอเวลามันเคลื่อนแล้วก็จะให้โชคลาภฟลุกๆนะราหูเนี่ยบางคนเนี่ยเขาพูดเลยว่าเป็นผู้เปลี่ยนแปลงชะตาชีวิต
อ่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อื
ไม่ร่วงลงไปก็ถูกหวยรวยเบอร์ไปเลยนะ
ม หมายความว่าถ้ามันไม่ดีสุดมันก็ลงสุดเลย
มันก็ล่วงไปเลยใช่ทีนี้เนี่ยไม่ต้องไปกลัวมันเยอะนะคนเราดวงคนเรามีขึ้นมีตกไม่ต้องไปกลัวเพราะว่าบางคนก็หลายๆคนจะได้โชคลาภจากราหู
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะ เราอันนี้เราดูคร่าวๆแบบกว้างๆนะคะ
เออ
ราหูเนี่ยมันส่งผลกับคนเนี่ยแต่ละด้านไม่เหมือนกันเราก็ต้องมาขึ้นดวงละเอียดเราพูดคร่าวๆว่าราหูส่งผล
อืม
กับคนที่เกิดนะคะโดยเฉพาะวันพุธกลางคืนเป็นวันของราหูอยู่แล้วนะคะและวันเสาร์
อือหือจดเลย สองวันนี้นะ
นะ สองวันนี้นะคะถ้าในดวงคุณราหูทำงานได้ดีเนี่ย มีสิทธิ์ถูกหวยถูกเบอร์มากๆเลย
อาจารย์บอกแล้วนะไม่ดีเลยก็ล่วงเลยพุธกลางคืนกับวันเสาร์นะคะ
ค่ะถ้า ใครกลัวสวดมนต์
อ่ะมีวิธีนะ
กับ กลางคืนสวดมนต์เยอะๆสวดมนต์เข้าไปแล้วก็
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของดำใครใครจะทำก็แล้วแต่ความเชื่อเฉพาะบุคคลเนอะเรื่องของดำเอาไปไหว้ราหูอะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีเวลาจะไปนะคะสวดมนต์เอานะคะโดยเฉพาะปริตต่างๆนะคะในพระไตรปิฎกบอกว่าปริตเนี่ยปริตต่างๆเนี่ยเขาก็บทมันเป็นบทสวดที่เกี่ยวกับการปกป้องคุ้มครองดวงชะตาอยู่แล้วราหูเรียกว่าเป็นดาวบาปเคราะห์พอเวลาราหูเข้ามาเนี่ยมีเรื่องเดือดร้อนวุ่นวายก็สวดปริตซะจะได้คุ้มครองดวงชะตาของทุกๆคนสวดมนต์นี้ใช้ได้หมดไม่ว่าคุณจะเกิดวันอะไรถ้าราหูมากระทบตรงไหน
อืม อืม อืม
แบบไหนยังไงเนี่ยคุณไม่ต้องไปไม่ต้องไปดูดวงอะไรให้ละเอียดหรอกว่ามันกระทบตรงไหนก็สวดมนต์ไปก่อนเลยให้ปกป้องคุ้มครองเรา
อืม นำร่องไปก่อน อย่างน้อยเรามีกรอบเอาไว้
อืม
แล้วหลังจากนั้นเราค่อยไปดูดวงเพื่อที่จะปกป้องเพิ่มเติมก็ยังไม่สายเกินแก้นะคะ
ใช่ ค่ะ
นี่ก็คือทั้งหมดของรายการเก่งหวยรวยเละที่มีมาฝากกันนะคะ คุณผู้ชมเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ค่ะนะ กับดิฉันปริญญาเปล่งเสียงแล้วก็อาจารย์ทิพย์วารีนะคะ รอบหน้างวดหน้าเราจะมีเลขอะไรข่าวสารดีๆอะไรมาก็ต้องติดตามกันนะคะ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้ถูกใจค่ะ
ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe กันด้วยนะคะ รวมถึงถ้าเกิดถูกใจมากๆเนี่ยก็คัดลอกลิงก์ด้านล่างไปโพสต์ใน Facebook ได้นะคะ วันนี้เราสองคนลาไปก่อนแล้วค่ะ
อืม
ขอบคุณสำหรับทุกการติดตาม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ